พี่ภัย เราดำเนินแผนมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะพี่
อีกนิดเดียวเอง
ถ้าพวกเราปล่อยผ่าน ไอ้พวกอ้างยี่สองกลุ่มแม่งก็ฆ่ากันเอง นั่นมันคือเป้าหมายของเราตั้งแต่แรกไม่ใช่หรอวะ ฮะ
เราจะลังเลเพื่ออะไรอีกอะพี่
ก็เพราะว่าพวกเรายังมีความเป็นคนไง ที่สุดแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าพวกเราไม่ได้อยากให้ใครตายนะเว้ย
แต่ถ้ามึงเปลี่ยนแผนนะ ไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด มันก็สูญเปล่า
พวกมึงคิดว่าไง กูจะไม่เปลี่ยนแผนนะเว้ยถ้าเกิดจะมีใครสักคนในพวกเรายืนกรานแผนเดิม แต่นี่มันใกล้เวลาแล้ว ต้องรีบตัดสินใจ
แต่นี่เราก็ลงทุนกันมาเป็นเดือนนะพี่ แถมเสี่ยงตายขนาดนี้ แล้วจู่ๆจะมายกเลิกแผนการเพราะความสงสารกันเหรอพี่
พี่หมอมว่าไงพี่
เฮ้ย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  มึงไม่ต้องมาโยนกู มึงอะตัวดีเป็นคนต้นคิด มึงจัดการเอง
คุณเดือนพูดถูกพี่ ถึงพวกอันธพาลมันจะเลวแค่ไหน พวกมันก็มีชีวิต มีครอบครัว ถึงพวกมันสมควรตายแค่ไหน พวกเราก็ไม่น่าจะใจดำแบบนี้นี่พี่
งั้นก็ต้องปล่อยเบสซี่
มึงเดินตรงไปข้างหน้าแล้วจะเจอถนนเอง
เดี๋ยว มาทำเวลาพอดี ไอ้พวกโจรอยู่ข้างหลังนู่น
คุณชาย มึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงได้ฉายาว่าเปียวเงาเหล็ก
กูจะไปรู้
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
วันนี้ของมึงวะ
กูรอวันนี้มานานแล้ว
รออะไรของมึงวะกูรอนานกว่าที่มึงรอกูอีกมึงเร็วๆเหอะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรแวบๆวะ ชิบหายแล้วกู เปียว สวรรค์จะลงโทษมึง
มันลกกูยังไม่สนเลย มึงคิดว่าคนที่เหี้ยอย่างมึงกูจะสนเหรอ?